Oi!
โอ้ยหน่วยใหญ่ๆหน่วยดกๆกิ่งหนึ่งเป็นพ่วงเป็นพ่วงหน่วยใหญ่พร้อมโอ้ยครูสดกะสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาเก็บอันหมากอันลูกพลัมเนาะก็เรียน พยากรณ์อากาศเขาแจ้งมาว่ามื้ออื่นฝนตกอย่างหนัก Plukker masse. อืมรอรอให้มันสุก ก็รอให้มันสุกพร้อมบัดนี้ฝนมาตกใส่เฮาก็ต้องต้องฟ้าวเก็บมันก็สุกบางอันก็บ่ทันได้สุกดีแต่ว่าเฮาก็ต้องเก็บดอก เพราะว่ามันก็ถ้าบ่ถ้าบ่เก็บเข้าไปบ่เก็บเข้าไปบ่มไว้ก็ได้ถ้าบ่เก็บเข้าไปนี่ฝนตกลงมานี่ผิวแตกนี่พังหมดเลยนี่ฝนตกพ่อแม่พี่น้องบ่รอดต้องไปใส่เสื้อกันฝนมามาเก็บหมากพลูมาโอ้ยเข้าเข้าบ้านก่อนกำลังจับอันบันไดให้เพิ่นพร้อม ให้เพิ่นเก็บหมากไม้โอ้ลูกใหญ่ มาก
Med øya, da.
ยะโอ้ยะ
Nesen.
<laughs> ลูกใหญ่คัก
Munnen.
อ่า smaker
Jeg skal jeg.
ยะโอ้อร่อยไหมหวานยังไงล่ะผู้ทึงทึง
Mm. Nei.
ยะผู้เฒ่าปีนก็อาจสิซ่าแน่ได้จ้ะอาจสิซ่าแน่ยานตกเนาะ
Oi!
พี่มาป๊าป๊า
Oi!
พี่มาป๊าป๊าตัดเนี้ย
Oi.
ก็ได้บ้าไม่ได้
Jeg bare hørte en liten lyd, og så snudde jeg meg, og så snudde jeg kameraet.
โอ้ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวลั่นน้ำมิกจ้ะเอ๊ะอิจิโนเอิร์ดหลักนะนี่ลูกพลัมลูกพลัมเป็นห่วงลูกพลัมโอ้สักกับลูกพลัม
Stakkars plommene, ja.
โอ้น่าสงสารน่าสงสารคนปีนตกลงมา Ja, du sa det. Du tenker ikke hålla, sa du. ไม่ต้องจับบันไดเขาบอกเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวก็ตกสิถ้าเราไม่
Det kan komme helt ned i det der, Johannes. Jeg er jo drukna.
Hvor djupt er det? Hvor djupt er det?
Ti centimeter i alle fall.
Ti centimeter.
ดูโอ้ยเบิ่งดูโอ้ยปอดว่าพ่วง
Så får tak i det, da.
ฮะ เบิ่งเบิ่งดูเบิ่งดูหมาก หน่วยใหญ่ๆ
Det er det som er gode.
แต่ละกิ่งแต่ละ
Det er de der oppe som er gode.
อืม
Kan jeg smake bøtte eller sånn?
Ja, jeg skal finne. มึงดูงานนี่กิ่งนี่ อู้กิ่งเทิงๆกิ่งเทิงๆพุ่นมันมืดนิดหน่อยเพราะว่าฝนตก
Au. Hva var det? Hva var det? Det var noe som traff hodet mitt.
โอ้ยฝุ่นกิ่งฝุ่น โอ้ยางดกยางดกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคนรอเก็บลูกพลัมครับ ตากฝนด้วยมึงผู้พ่อเพิ่นพ่อเพิ่นปีนขึ้นไปบันไดปีนบันไดขึ้นไปเก็บพุ่นโอ้เยอะมากโซ่แม่เยอะเอาไปได้หน่วยใหญ่ๆหน่วยดกๆกิ่งหนึ่งเป็นพ่วงเป็นพ่วงหน่วยใหญ่พร้อมมันนั่นปีปีที่แล้วว่ามันบ่ขึ้นแหมเพราะปีที่แล้วเขาตัดกิ่งมัน ปีที่แล้วเขาตัดกิ่งมันออกเนี่ยบัดนี้มันเลยมันเลยบ่ขึ้นบัดปีนี้มันไม่ขึ้นหลาย ขึ้นหลายดกแล้วก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆโอ้ยปีนี้บักบักลูกพลัมหลายอีหลีนี่อืมเนี่ยสีประมาณนี้อันนี้ถ้าเขาแกะออกนี่ถ้าเขาแกะออกนี่เม็ดมันเม็ดมันจะหลุดออกจากกันเนื้อมันแบบง่ายๆเลยหลุดออกไปเลยนี่มันสุกแล้วนี่เม็ดมันหลุดออกไปง่ายๆเลยนี่ก็คือว่ามันสุกแล้วเขาเก็บได้แล้วสินะอืมอืมหวานลูกไส้เก็บกิ่งเดียวลูกไส้เอาเก็บบอกกิ่งเดียวได้เครื่องถังแล้วมันหลายอีหลีตะละงาลองดูแต่ละพวงมันขึ้นเทละหาหกหน่วยพุ่นพุ่นห้วยวันนี้มันจากหน่วยนี่บ่มันเป็นเกือบสิบพุ่นบ่ขึ้นเทละสามพวงละสามพวงละสอง
Edderkopp!
อืมใส่ใส่โอ้ยางหนักโอ้ยโอ้ยางหนักยางหนักเอ๊ะเด็กครับโอ้ยแมงมุมแมงมุมโอ้ยแมงมุม
Det er edderkopper.
แมงมุม Lilla Petter edderkopp, han klatrer på min hatt. Så begynte det å regne, og Petter ned han datt. Så kom sola, skinte på min hatt. Det blir det livet edderkopp, han klatrer på min hatt. ยี่ไปละดูไต่อยู่ตามผลไม้เราแล้วขึ้นมาไหมขึ้นมาขึ้นขึ้นไหมตกลงไปอีกดัดเนี่ยเด็ดตัวเนี้ยเด็ดตัวเนี้ยเด็ดครับนี่พวงพวงเดียวได้เป็นกำ เองฝนตกวันนี้ฝนตกเก็บเก็บลูกพลัมพอดีเพื่อนบ้านเดินมาผ่านก็เลย บอกให้มาเอาผมให้ไม่เอาลูกพลัมไปกินนี่เพื่อนบ้านเพื่อนนั่นเอาปลามาให้กินมันไปตกปลาเพื่อนเอาปลามาให้กิน
Ja, noen av de andre, de som var på det treet.
ตันไปหาทู
Det er litt spesielle.
เดี๋ยว
Ja?
Jeg sa til han Erling, gå og ta ei plomme som han Bjørn Olaf over der. Nei, han gikk ikke og stjal av andre.
Ja, det hang jo på utsida der, men det måtte det vært litt høyere.
พันนี้หวานมาก พันนี้ก็หวานหวาน Det er to forskjellige.
Jeg datt ned i bakken. Utover. Så for jeg ned. Jeg er gjennom, jeg er gjennomvåt.
Ja, Erling holder på å male. Du, sa hva, du må gå og plukke nøtter.
Nøtter?
Ja.
Ja. Her
Der er så mye nøtter i år.
Hvor er det? Det er her? På vei her?
Du må jo vise meg det, Bjørn Olav.
Ja, der er jo nede gjennom hele veien her, der er bak der og
Ja, der, men ut igjennom der er det
Ja, der er hele veien.
Mm, den vei. Ja. Ja, jeg skal
Ja, og så må de ligge litt grann. Jeg sitter og eter på nøtter hver dag, kveld, jeg nå.
Ja.
อืม
Det er sunt.
อืม
Ja, men du får ikke det til å modne nå?
อืมหวานมากเลยอืม
Mm.
Majonespakkene med meg òg.
อืม
Han skal gi meg et
มัน
snart, det.
Jeg mista tanna mi.
Ha det. Du får tale
Ah.
อืม อืม
Jeg mista den i dag tidlig.
อืมฮัลโหลเพิ่นนั่นฟัน ฟันกรามเพิ่นหลุดมื้อเช้านี่ผู้เดียวให้
Der.
โอ้ยแม่แม่เลือดออกเยอะเลย กินข้าวไม่ได้เมื่อเช้า ก่อนไปโรงเรียนอยู่คนเดียวพ่อกับแม่ไปเฮ็ดงาน ลูกชายฟันหลุดอยู่ผู้เดียวอยู่บ้าน ลูกพลัมเยอะแยะเลย ได้หลายๆนี่ ได้หลายๆเนี่ยเขาก็แบ่งให้เพื่อนบ้านไปแล้วเนาะแล้วก็เสียไปฝากย่าไปฝากย่าแล้วก็สิอาจสิเฮ็ดแยมไว้เฮ็ดแยมไว้กินกับอันขนมปัง แล้วก็สิกวน กวนแล้วก็ตากแห้งคือจั่งกวนบักม่วงบ้านเฮาเนี่ยไว้กินนะหั่นหั่นหั่นใส่กระปุกไว้อืมอร่อย เดี๋ยวก็เก็บต่อใกล้ยังบ่เบิด ยังบ่เบิดแล้วเราจะเก็บต่อแล้วเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันบ้าน มันได้หลายปานใดตอนนี้เราได้นี่นี่แหละผู้บ่าวเฮาอั่นแบกอุ้ยถุงถุง
Ja.
หนักมากเลย Vi sitter her alle her. โอ้ยโอ้det var veldig tung.
Ja.
อืมถังสิบลิตรแบกดีๆเออไปแล้วเฮา แซ่บแซ่บเลยนี่พันธุ์นี่หวาน พันธุ์นี้ได้เครื่องตะกร้าใหญ่ละว่ะก็ได้หลายเติบอยู่ปีนี้ ว่าสิเฮ็ดหยังล่ะนี่ Hva skal vi gjøre med alle de plommene อืม
Spise?
อืมบอกว่า เฮาสิเฮ็ดอีหยังกับบัดนี้เฮาก็สิ ลากะสุดเถย
Ja, var det ikke det du nettopp sa?
Ja, en bøtte skal gi til bestemor, for bestemor har laga syltetøy. Bestefar. จังใดเฮาก็ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Thai Udon in Norway ด้วยนะคะเอาเฮาก็
สวัสดีครับ Abonner, lik og del. Ha det.
สวัสดีค่ะฮาดาไม่ใช่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
Hei,
โอ้ยครูสดกะ
Tok du bilde når Jonny var nærme meg?
Ja, jeg har tatt bilde.